สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KruThan Farm นะครับ วันนี้ฟาร์มเลี้ยงแพะนะครับ เป็นบอลูกผสมบ้านๆนะครับ แล้วก็มีบอเลือดสูง แล้วก็มีพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาทุกคนมาดู การผสมอาหารนะครับ ที่คุณครูใช้อยู่ใน ในฟาร์มนะครับ ก็จะมีข้าวโพดหมักนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เป็นข้าวโพดสับที่ ที่หมักแล้วนะครับ กระสอบหนึ่งก็ตกกระสอบละ ห้าสิบบาทนะครับ ที่คุณครูซื้ออยู่ตอนนี้นะครับ หนักประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ โลนะครับ แล้วก็มีผิวถั่วนะครับ มีผิวถั่วครับ ที่จะให้กินนะครับ เดี๋ยวดูเนาะว่าคุณครูจะตัก
นี่มาตรงนี้
จะใช้ประมาณสักสาม สามตัก สามถ้วยแบบนี้ครับ เป็นถ้วยแกงนะครับ
ให้เห็นข้าวโพดกับอันนี้
สำหรับแพะ ทั้งหมดสิบ
อันนี้คือ
สิบสอง ตัวสำหรับแม่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีเด็กๆรวมแล้วก็ประมาณสักสิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบแปด ตัวทั้งหมดครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ สิบแปด ตัวนะฮะ ตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่เห็นไหมฮะว่าคุณครูตักไปประมาณ สองถึงสาม ถ้วยหรือสี่ถ้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความ เพิ่มการกินแล้วก็อาหารข้นนะครับ ใช้เป็นอาหารวัวนะครับ ก็สองถ้วยนะครับ ต่อต่อคาบนะครับ ในแต่ละคาบ คาบเช้า ให้เช้าแล้วก็ แล้วก็บ่ายนะครับ บ่ายก็ประมาณสัก สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ หรือว่าเป็นคาบเย็นแล้วกันครับ แต่ก็อาจจะมีเสริมนะครับ สำหรับตัวไหนที่กินหมดแล้วก็ มีตักผสมใหม่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะฮะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ถ้าเขากินอิ่มนะครับ แพะเราก็จะไม่ ก็จะสุขภาพดีนะครับ ขอให้เขากินอิ่มนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมการถ่ายพยาธินะครับ อ่ะเสร็จแล้ว นะครับ อย่างแพะที่ไม่มีลูกนะครับ คุณครูจะให้หนึ่งถ้วยนะครับ ต่อตัว นะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่เขามีลูกเนาะก็อาจจะต้องเพิ่มนะครับ อาจจะเพิ่มเติมเป็น สองถึงสาม ถ้วย นะครับ สำหรับให้กินอย่างตัวนี้ครับ ให้ ตอนแรกให้ไปถ้วยหนึ่งก่อนนะครับ ที่จริงมีลูกแฝดสามครับ ตัวผู้ขายไปแล้ว อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ เป็นพ่อพันธุ์ เอฟ สอง นะครับ อ่า เราก็จะให้อย่างนี้แหละฮะ อาจจะสั่นบ้างนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้มีตากล้องกิตติมศักดิ์คือหลานสาวนะครับ มา มาถ่ายให้เขาอาจจะยังไม่รู้ มุมกล้องนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นสองสาว เอฟ หนึ่ง นะครับ พ่อแอฟริกานะครับ แล้วก็เป็น ที่คุณครูตักให้ก็คือเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับ ชื่อคุณไบเดนนะครับ
ส่วนนี้
เป็นพ่อพันธุ์หลักต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของแม่ทอเป็น เป็นแพะที่อายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็แพะเลี้ยงลูกนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นมีลูก มีลูกเล็กนะครับ ก็แต่ว่าก็ไม่เล็กแล้วแหละ ได้สองเดือนใกล้หย่านมแล้วนะครับ จะให้ตัวละ ถ้าตัวไหนมีลูกก็จะให้สองตักนะครับ
ส่วนอันนี้ก็จะให้ตัว
ให้สองถ้วยนะครับ สองถ้วย
ตอนนี้นะครับก็
นะฮะ
ก็จบแล้ว อ่ะพอ
โอเคครับพามาเยี่ยมชมตอนเช้านะครับห่างหายไปนานเลยนะ <coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมีส่งมอบตัวนี้นะครับเป็น แพะบอลูกผสม เอฟ สอง นะครับเป็นพ่อแอฟริกา นะครับกับแม่ แม่ เอฟ สอง แอฟริกาเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้เขาจะ มารับตัวผู้ไปเป็นไปคุมฝูงนะครับอายุได้แค่หกเดือน นะครับถามว่าหกเดือนผสมได้หรือยังผสมได้แล้วเนาะแต่ว่าก็แนะนำเจ้าของใหม่ไปว่าก็อย่าเพิ่งผสมนะครับ ให้ประมาณสักแปดถึงเก้าเดือนหรือสิบเดือนแบบนี้นะครับก็ค่อยผสมได้นะ อาหารเหมือนที่คุณครูให้ดูนะครับวันนี้อัตราการผสมก็ใช้อยู่มีแพะทั้งหมดสิบสองตัวนะครับ ไม่รวมเด็กๆไม่รวมลูกๆนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองตัว นะครับ เด็กๆสิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดตัวเป็นเสร็จแล้วทั้งหมดสิบแปดตัวนะครับใช้ ข้าวโพดหมักนะครับข้าวโพดหมักประมาณสักวันละหกโล นะครับคาบละหกกิโล นะครับแล้วก็ผิวถั่วประมาณสักคุณครูให้ประมาณสี่ สี่ถ้วย แล้วก็อาหารสำเร็จรูปนะครับอาหารเม็ดอาหารข้นเนี่ยประมาณสองถ้วยนะครับก็ผสมให้กินนะครับช่วงเช้า ก็พอดี นะครับหกกิโลเดี๋ยวคุณครูจะมาคำนวณให้ดูเนาะว่าเป็นเท่าไหร่นะครับในคาบในคลิปต่อไปเพราะจำไม่ได้ต้องไปคำนวณก่อนนะครับ ก็อาคร่าวๆแล้วกันพอนึกได้นะครับเพราะว่ามันถุงหนึ่งก็ห้าสิบกิโลเนาะ ถุงหนึ่งยี่สิบโล นะครับ อ่า ถุงหนึ่ง อ่ายี่สิบกิโลนะครับ ก็ประมาณสักตกละห้าไม่ถึงห้าบาทด้วยซ้ำไปนะครับสี่ สามบาท สามสองเป็นหกนะครับ ตกกิโลละสองบาทกว่าอาตีตีไปสามบาทแล้วกันนะครับตีไปสามบาทกิโล อ่าสามหกสิบแปดนะครับสิบแปดบาทบวกผิวถั่วอีกประมาณสักยี่สิบบาท อันนี้ให้ให้ให้ราคาผิวถั่วเยอะเลยนะยี่สิบบาท นะครับ ก็วันละหกสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแต่ถ้าสมมติว่าอันนี้เปรียบเทียบดูนะครับก็ลองเอาไปคำนวณดูว่าเราบริบทเราจะทำยังไงนะแต่ทีนี้คุณครู อ่าไม่ได้มาดูแลทั้งวันนะครับไม่ได้มาดูแลเรื่องอาหารเองทั้งวันนะครับต้อง อ่าแต่ก่อนตัดกฐินนะครับไม่มีเวลาตัดนะครับก็เลยใช้ตัวข้าวโพดหมักนะครับเพื่อให้เข้ากับบริบทตัวเองก็คือเราไม่สะดวกที่จะไปตัดกฐินนะครับแต่ถ้าใครถนัด ใครสะดวกเนาะตัดกฐินก็ถือว่าโอเคครับตัดกฐินก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ ส่วนใหญ่แต่ก่อนคุณครูก็จะมีหญ้าด้วยนะครับแต่ตอนนี้หญ้าแห้งหมดแล้วนะครับเพราะมันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะตัดหญ้าแห้งไม่ได้นะครับ แต่ว่าเด็กๆก็ถือว่าเราหัดได้แล้วนะครับเขาก็กินได้แบบ อ่าอร่อยอร่อยเลยนะครับส่วนตัวที่กำลังเป็นแม่พันธุ์นะครับคุณครูก็จะ มีเสริมด้วยผิวถั่วให้นะครับประมาณสักสองถ้วยนะครับให้เฉพาะแม่ที่อ่าเขาเป็นแม่พันธุ์นะครับพัฒนาให้เขาดูสมบูรณ์แข็งแรงนะครับอย่างชุดนี้นี่ห้าเดือนจะเข้าหกเดือน ก็เป็นแม่ เอฟ หนึ่ง นะครับพ่อแอฟริกา มาเตรียมเป็นแม่พื้นฐานนะครับไว้ผสมกับไบเดนนะครับซึ่งไบเดนเป็นแอฟริกาผสมกับอ่าอเมริกานะครับเดี๋ยวให้ดูหุ่นดูตัวกันเลยอันนี้จับเข้าคอกแล้วนะครับเพราะว่าจะได้ฝึกเนาะให้เขาอยู่ในคอกนะครับ ก็เวลาเดี๋ยว ก็จะดู อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าตอนเช้าจะได้อาบแดดช่วงเช้าด้วยนะครับ เวลาตัวเมียเป็นเป็นฮีทก็จะได้จับเข้าผสมได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา นะครับคอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคอกกว้างๆเราก็ดูตอนไปข้างไปข้างหน้านะฮะถ้าเกิด คุณครูต่อเติมไปฝั่งนี้นะครับแต่ได้ต่อเติมฝั่งนี้ได้นี่ก็อาจจะเป็นคอกกว้างสำหรับไบเดนให้อยู่กับตัวเมียนะครับอาจจะมีตัวเมียสักสี่ห้าตัวแล้วก็ไบเดนคุมตรงนี้นะครับหรือให้เขาได้มีคอกกว้างๆได้อยู่นะครับเอาไว้เป็นคอกผสมนะครับ กินอาหารเก่งมากนะครับ แพะนะครับปากกว้างๆหน้าโหนกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้พัฒนาพาฟันไอ้พัฒนาพันธุ์ในฟาร์มนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ โทรมาสอบถามแล้วก็โทรมาปรึกษาเรียนรู้ด้วยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของการเลี้ยงแพะนะครับส่วนนี้เป็นแพะแก่นะครับอันนี้คือคุณแม่แก่ของคุณครู นะครับไม่รู้ว่าท้องหรือเปล่านะแต่ว่าก็บำรุงก่อนให้ให้เขาแข็งแรงถ้าไม่ท้องก็ก็ยิ่งดีเพราะว่าถ้าเกิดเขาแข็งแรงเนาะก็เอาไว้ให้กับไบเดนตอนไบเดนอายุครบปีหนึ่งนะครับก็จะได้ผสมนะครับส่วนชุดนี้ก็แม่ลูกยังไม่ถึงสองเดือนนะครับว่าก็ยังไม่จับหย่านมนะครับอันนี้เป็นลูกของคุณสองนะครับเป็นเป็นเลือดสูงนะครับยังไม่เป็น เอฟ นะครับเพราะว่าพ่อเขาไม่ใช่ร้อยเนาะ นี่ก็เกิดจากลูกของคุณสองเป็นพ่อเลือดสูงเหมือนกันครับแต่ว่าแม่เป็นซาแนนเขารอบนี้ไม่ค่อยสวยเลย นะครับเนี่ยให้เขาไม่สวยแต่คนครูก็จะเก็บไว้นะครับเป็นแม่แม่พื้นฐานเอาไว้เป็น อ่าเผื่อเรามีเกษตรกรที่สนใจเนาะก็ปล่อยในราคาที่ไม่แพงนะครับสามารถจับต้องได้นะครับ อันนี้ก็จะปล่อยให้กินไปถึงเย็นเลยนะครับให้เวลาอีก ทีตอนเย็นก็ช่วงเวลาประมาณสักวันสัก สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็ก็มาให้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนแม่นี้เป็นแม่หนูหินนะ เป็นสาวเต็มทีแล้วนะครับยังไม่ถึงปีนะครับเดือนกันยาจะเต็มจะเต็มหนึ่งปีนะครับก็เตรียมไว้รอไบเดน ถ้ากันยาไบเดนก็น่าจะมาสักเจ็ดเดือน นะครับ อันนี้เดือน มิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลาอีกสี่เดือนน่าจะได้เก้าเดือนนะครับก็อาจจะได้ผสมนะครับปล่อยให้ไบเดนตอนอายุเก้าเดือนผสมได้น่าจะผสมครั้งแรกได้นะครับ ก็มีสองแม่นะครับที่คุณครูจะให้ผสมก็คือแม่หนูหินกับแม่ปุยนุ่นเนาะอยู่ทางนู้นแม่ขาวๆนะครับแม่สีขาว ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวเขาจะ มารับบ่ายโมงนี้นะครับ นี่ก็จะจับยานมเหมือนกันนะครับอันนี้คือ น่าจะได้เข้าสามเดือนแล้วนะครับ รอบนี้จะมีหย่านมประมาณสักสี่ตัวนะครับนุ่นเห็นหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็ท้องน่าจะท้องแล้วครับท้องได้เดือนกว่าๆแล้วแหละนะครับดูท้องซิ แต่ว่าแม่พันธุ์แบบนี้กินเก่งมากนะครับก็จะได้เก็บลูกไว้เป็นแม่ต่อนะครับเป็นต่อสายไปเรื่อยๆนะครับลูกของเขาก็สามารถผสมไบเดนได้เพราะว่าคนละพ่อนะครับ ก็สามารถเราก็วางโปรแกรมแล้วก็วางแผนไว้นะครับเพื่อให้เราเรามีการต่อยอดได้นะครับ ในการเลี้ยงสัตว์นะครับก็ต้องมีการวางแผนแล้วก็ ปรับปรุงพันธุ์เรื่อยๆนะครับเราก็จะไม่หยุดนิ่งนะครับเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเราอาจจะเป็นฟาร์มที่มีเลือดทั้งเลือด เอฟ แล้วก็เลือดสูงและก็เลือดร้อยนะฮะฝากติดตาม KruThan Farm ไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมาเรียนรู้เรื่องของการเลี้ยงแพะด้วยกันนะครับ เลี้ยงแบบนี้นะครับส่วนใหญ่คุณครูไม่ค่อยเจอโรคไม่ค่อย แพ้คุณครูสุขภาพแข็งแรงดีมากนะครับก็เรื่องของการวางโปรแกรมเรื่องของถ่ายพยาธิก็สำคัญนะครับ เลี้ยงแบบยืนโรงแบบนี้ ก็ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่องของสุขภาพที่มันใหญ่โตสักเท่าไหร่นะครับถือว่าเหมาะกับ คนที่ไม่มีเวลาอย่างเราเลยนะครับคนที่สนใจเลี้ยงแพะนะครับ แพะยังเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะนำเข้าอีกสักสองสามแม่นะครับเป็นแม่เลือดสูง นะครับมาเพื่อให้ไบเดน นะครับแล้วก็เพื่อให้เกษตรกรที่สนใจแม่พันธุ์นะครับเอา มาซื้อแม่พันธุ์ไปปรับปรุงนะครับ พันธุกรรมของ ฟาร์มได้นะครับให้เป็นเลือดขาวข้อแดงเป็นลูกผสมบอเลือดสูงนะครับเพิ่ง ราคาที่ พ่อค้าที่เขาต้องการนะครับสำหรับคนที่สนใจเลี้ยงนะครับเพราะว่าหนึ่ง เขาให้น้ำหนักดีนะครับ และคลอดหลังหลังหย่านมนั่นคือเราไม่ต้องไปขุนนานนะครับก็สามารถจับขายได้ล่นระยะเวลาการเลี้ยงขุนลงไปนะครับ นี่คือแม่พื้นฐานคุณครูเลยน่าจะได้ประมาณสักปีใหม่นู้นนะฮะ ปีหน้าถึงจะได้พร้อมผสมครับ ก็จะเลี้ยงให้ได้สักปีหนึ่งนะฮะค่อยแล้วค่อยปล่อยผสม นะครับก็ลองเอาเทคนิคของ KruThan Farm ไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะครับ โอเคครับคงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ